สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทย ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป นี่คืออินโดยุคใหม่นะครับที่ไทยจะต้องเกรงขาม ล่าสุดนะครับอินโดนีเซียมีการประกาศรายชื่อทั้งหมด ยี่สิบแปด ขุนพลนะครับในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่สองกลุ่ม จี นะครับที่ทำการแข่งขันสำหรับประเทศ ยู เอ อี ระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ห้า นัดอินโดนีเซียเนี่ยจะพ่ายเรียบและโอกาสในการเข้ารอบต่อไปหลังจากนี้แทบเป็นศูนย์ แต่ทุกทีมในกลุ่มนะครับของอินโดนีเซียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทย ยู เอ อี เวียดนาม ยกเว้นมาเลเซียนะครับที่เหลือเกมเนี่ยจะเล่นกับอินโดนีเซียจำเป็นจะต้องต่อสู้กับอินโดนีเซียเพื่อให้ได้สามแต้มมาได้ ในขณะที่อินโดนีเซียนะครับพวกเขาเองเนี่ยยังชัดเจนตั้งแต่ซินแตยังนะครับเข้ามาคุมทัพเป้าหมายคือการผ่าตัดสายเลือดใหม่เอาวินัยมาผสมผสานกับฝีเท้าผู้เล่นอายุเยอะหลายรายนะครับก็หลุดออกไปจากทีม รวมไปถึงคนที่ไม่มีวินัยนะครับแล้วก็ไม่ตรงต่อเวลานะครับก็ออกไปหลายคนเช่นเดียวกัน สำหรับข่าวต่อไป ยืนยันช้างกลุ่มแรกนะครับไม่มีใครติดโควิดเพิ่มเติม สมาคมมีการแจ้งผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในการเก็บตัวทีมชาติไทยณวันที่สองที่ผ่านมานะครับซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยขอเรียนแจ้งเกี่ยวกับผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับนักกีฬา ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่เข้ามาเก็บตัวกลุ่มที่หนึ่งซึ่งมีการตรวจตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาผลการตรวจเชื้อนะครับพบว่าทุกคนเนี่ยที่มีผลออกมาเป็นลบหมดเลยนะครับไม่พบเชื้อ โดยทางกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับได้ออกมา รับรองผลการตรวจอย่างเป็นทางการก่อนรับวัคซีนเข็มที่สองในวันที่สิบแปดพฤษภาคมต่อไป ในขณะที่นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกลุ่มที่สองณบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเทรนนิ่งแคมป์จังหวัดสมุทรปราการซิตี้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคมแล้วก็จะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งหากผลเป็นลบนะครับก็สามารถเริ่มฝึกซ้อมในช่วงเย็นวันเดียวกัน ซึ่งนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองเนี่ยจะต้องเข้ารับการตรวจหาโควิด สิบเก้า พร้อมกันวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ในส่วนของกำหนดการในการเดินทางไปที่ประเทศ ยู เอ อี นะครับเบื้องต้นเนี่ยยังคงเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเหมือนเดิม หากมีการเปลี่ยนแปลงคงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ทางนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับจะดำเนินการอย่างระมัดระวังและก็อยู่ภายใต้การดูแลและคำปรึกษาจากแพทย์เพื่อให้นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยสามารถเตรียมเข้าสู่การแข่งขันท่ามกลางสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ได้ สำหรับข่าวต่อไป จับตาดูนะครับของบาสโจโพสต์ลาสุโขทัยว่าจะไปไหนต่อดี ล่าสุดนะครับลาแล้วนะครับจอห์นบาสโจกองหน้าตัวจี๊ดมีการโพสต์ Facebook นะครับส่วนตัวเชิงอำลาสโมสรค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี แน่นอนแล้ว บาสโจนะครับที่สามารถทำผลงานเป็นตัวหลักมาโดยตลอดให้กับสุโขทัย เอฟ ซี ได้มีการเปิดเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า Thank you สุโขทัย เอฟ ซี ขอบคุณมากครับ พร้อมกับภาพตัวเองนะครับที่มาเมืองไทยใหม่ๆเคียงข้างกับภาพล่าสุดพร้อมกับยกมือไหว้ งานนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเดอะแบกแห่ง ทุ่งทะเลหลวงนะครับจะไปอาละวาดให้กับทีมไหนต่อไปในเมืองไทยหลังจากที่สุโขทัยตกชั้นในฤดูกาลที่ผ่านมา สำหรับจอห์นบัสโจนะครับเป็นเจ้าของอันดับที่สี่ดาวซัลโวไทยลีก หนึ่งฤดูกาลนะครับก็คือ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาด้วยผลงาน สิบหก ประตูโดยก่อนหน้านี้นะครับเดอะแบกแห่งทุ่งทะเลหลวงนะครับมีข่าวกับราชบุรีเชียงใหม่ยูไนเต็ดรวมถึงการท่าเรือ เอฟ ซี ทั้งนี้นะครับบาโจมีริกีเป็นอดีตทีมชาติมาดากัสการ์มาร่วมทัพกับสุโขทัยตั้งแต่ครั้งอยู่ลีกรองเมื่อคริสต์ศักราช สองพันสิบห้า แล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสำเร็จรวมแล้วนะครับจนถึงในขณะนี้เจ้าตัวเล่นให้กับสุโขทัยมาแล้วทั้งหมด หก ฤดูกาลแล้วก็เป็นนักเตะที่ลงเล่น หนึ่งร้อย นัดให้กับสโมสรอีกด้วย สำหรับข่าวต่อไปครับจงอางแซงโค้งคว้าอิบสันล่าตาข่าย ล่าสุดนะครับจงอางพยองเสริมทัพอย่างต่อเนื่องหลังจากที่บิ๊กต้อม วัฒนา ช่างเหล่านะครับประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดจดประกาศคว้าตัวอิบสันเปเรราเดโมโลดาวยิงชาวบราซิเลียนวัย สามสิบเอ็ด ปีจากสุโขทัย เอฟ ซี มาร่วมทัพซึ่งถือเป็นการเสริมทัพรายที่สามนะครับ ดาวยิงชาวบราซิลวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรชาวบราซิลเริ่มต้นในการค้าแข้งอาชีพฟุตบอลครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ กับคราโตสโมสรในประเทศบราซิลต่อมาเดินทางการค้าแข้งนะครับไปอีกหลายทีมในประเทศของตัวเองอย่างโบอา แล้วก็ โปรติกัวนะครับก่อนข้ามน้ำข้ามทะเลไปเสี่ยงโชคบนแผ่นดินยุโรปนะครับกับทีมในประเทศกรีกนะครับมาถึงสามสโมสรในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ถึงสิบเจ็ด พร้อมถล่มประตูอย่างมากมายหลังจากนั้นนะครับในปี สองพันสิบแปด ย้ายมาร่วมทีมมาริตุโมนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกานะครับเป็นลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกส ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับอิบสันข้ามฟากมาโชว์เพลง แข้งแห่งแผ่นดินสยามนะครับในไทยลีกหนึ่งกับสมุทรปราการซิตี้ลงแล้วทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดทำได้ สิบห้า ประตู แล้วก็ฤดูกาลล่าสุดนะครับสุโขทัย เอฟ ซี ด้วยผลงาน สิบ ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดก่อนย้ายไปเป็นนักเตะคนใหม่ให้กับทัพจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดอิบสันถือเป็นนักเตะที่มี หลายทีมนะครับที่ต้องการคว้าตัวไปอยู่ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นก็คือเขามีความสามารถมีผลงานที่ในไทยลีกหนึ่งเขาสามารถทำได้ สิบห้า ประตูในปีแรกแล้วก็จากการที่ทำประตูหลัก สิบ ประตูต่อฤดูกาลในไทยลีกหนึ่งก็ถือว่าฝีเท้าเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะซึ่งทางโค้ชคาร์ลอสนะครับร่วมการปรึกษาและก็แนะนำว่าจะสามารถเข้ามาช่วยทีมได้อย่างดีนะฮะสำหรับแข้งรายนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ สำนักสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยนะครับเปิดเผยพบนักฟุตบอลทีมสุโขทัย เอฟ ซี ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งรายเผยไทม์ไลน์ของเจ้าตัวนั้นได้เดินทางไปหลายที่ก่อนได้รับแจ้งว่าติดเชื้อดังกล่าวซึ่งล่าสุดนะครับได้รับการเข้ารับการรักษาแล้ว ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของทีมค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี มีนักเตะที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นรายที่หนึ่งร้อยสี่ของจังหวัดสุโขทัยจากการเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยที่ระบุว่านักฟุตบอลทีมสุโขทัย เอฟ ซี หนึ่งรายนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีถูกตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่โรงพยาบาลสุโขทัยระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สาม พฤษภาคมมีการพักอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนและก็ร่วมกันกับเพื่อนอยู่สี่คนที่หมู่บ้านประชานิเวศซอย แปดทับสาม แยก สิบสอง ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยวันที่ ห้าถึงหก นะครับและวันที่ เก้า เนี่ยได้ไปวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะของหมู่บ้าน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับได้เดินทางคนเดียวไปส่งเอกสารที่สนามกีฬา ทูปะเตมีนะฮะตำบลคูคต อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับใช้เวลา สิบห้า นาทีก่อนจะเดินทางไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวไปที่จังหวัดสุโขทัยเข้าพักที่บ้านเช่าหมู่ที่ สิบสาม ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยกับเพื่อนนักฟุตบอลอีกสามราย จนกระทั่งล่าสุดนะครับวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับได้ไปตรวจ โควิด สิบเก้า นะครับที่โรงพยาบาลสุโขทัยกับเพื่อนอีกสามรายเวลา สิบห้านาฬิกาแล้วก็ได้เดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำแม่หมอกนะครับ อำเภอเทินจังหวัดลำปางกับเพื่อนอีกสามรายแวะซื้อ ของชำที่ร้านค้านะครับระหว่างเวลา สิบหกถึงสิบเก้านาฬิกาได้รับประทานอาหารกับกลุ่มเพื่อนอีกเจ็ดคนแล้วก็เดินทางกลับจังหวัดสุโขทัยเป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาและก็แวะคุยกับเพื่อนที่ เทิดไทยฟาร์มนะครับตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรง แคมป์ฝึกซ้อมนะครับจนกระทั่งได้รับแจ้งว่าติดโควิด สิบเก้า นะครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ